สิบเอ็ด ครั้งที่ห้าสิบเอ็ด ไม่ได้ถามท่านโดยตรง แต่ถามพระทั่วไป มีผู้หวังดีชื่อทรายถามมาในยูทูป โปรดกรุณาฟังได้เลยนะเจ้าค่ะ
ทรายเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยหันหลังให้ศาสนานี้ เพียงเพราะว่าทรายรู้สึกว่าสิ่งที่สอนเนี่ยศาสตร์ตะวันตกเนี่ยช่วยในการดับทุกข์ของทรายได้เก่งมากกว่า ถามว่าทำไมทรายถึงคิดอย่างนั้นนะคะ อาจจะด้วยสังคมที่ทรายเติบโตมานะคะ พระเนี่ยสอนทรายเหมือนกัน แต่สอนในในมุมที่ให้ปล่อยวางให้อิกนอบางเรื่อง เอะอะเราจะทำอะไรเรามีความรู้สึกอะไรมาอย่าคิดแบบนี้นะ สอนให้เป็นคนดี สอนให้ถือศีลห้าจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน แต่พอทรายเจอปัญหา เวลาที่ทรายอกหักอย่างเงี้ยค่ะทำไมสิ่งที่มันเด้งขึ้นมาค่ะ มันไม่กลับเป็นสิ่งที่เขาสอนเลยทรายก็ค่อนข้างจะแปลกใจนะคะ กลายเป็นว่าทรายต้องไปดิ้นรนหาแบบว่าดูดวงว่าเอ้ยทำไมแฟนมันถึงแบบนอกใจ หรือบางอย่างอะค่ะ เวลาที่ทรายแบบฟังคำสอนแบบเนี้ยทรายก็คิดเออมองเผินๆมันก็ดูดี แต่ทำไมความรู้สึกที่มันทุกข์อยู่อย่างเงี้ยค่ะทรายจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงทรายรู้สึกว่าศาสนาเนี้ยวนเวียนอยู่กับพิธีกรรม นะคะ หรือวนเวียนอยู่กับสวดมนต์อ้อนวอนขออะไรบางอย่าง หรือวนเวียนเกี่ยวกับการคาดหวังลมๆแรงๆอะค่ะ ซึ่งทรายคิดมันไม่เห็นจะ make sense เลย มันก็เลยมีความคิดว่าเออศาสนานี้ไม่น่าจะช่วยอะไรเราได้ค่ะทรายรู้สึกว่าหากจะต้องให้ช่วยอะไรบางอย่าง ก็อยากจะให้ศาสนาเนี้ยค่ะ ช่วยทบทวนนิดนึงว่าสิ่งที่สอนมาเนี่ยสอนอีท่าไหนทำไมสอนให้ออกจากวัฏฏะแต่ยิ่งสอนไปเด็กยุคนี้ถึงอยากจะออกจากศาสนานี้ สิ่งที่อยากจะช่วยก็คือช่วยทบทวนค่ะ ขอบคุณค่ะ
เจริญในการพัฒนาตัวเองสู่ความพ้นทุกข์ตัดวัฏสงสาร เป็นพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าทุกๆคนในชาตินี้ด้วยนะ คนมาฟังอาตมาได้เนี่ยถือว่าเป็นคนมีปัญญา นะให้เข้าใจอย่างหนึ่งว่า <coughs> ถ้าเรานับถือศาสนาพุทธเนี่ยนะเราจะจะจะมีพุทธในตัวเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย มันเป็นเรื่องยาก เธอทำเรื่องยากเนี่ยให้มันง่ายเธอก็จะทำได้ แล้วก็เธอจะบรรลุหลุดพ้นไอ้สิ่งที่ทำได้ยาก นะ ส่วนไอ้คนที่เขาทำไม่ได้เขาก็จะเลาะอยู่ใต้ฝั่ง ข้างฝั่งเนี้ย ข้างฝั่งสองฝั่งมันไม่รู้จะเปรียบเทียบเหมือน เหมือนข้ามแม่น้ำอ่ะ คนที่สามารถบรรลุได้ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นได้ ส่วนในที่ปลอดภัย ส่วนยังข้ามไม่ได้ก็อยู่ฝั่งนี้ก็เดินเลาะไปตามชายฝั่ง จะข้ามมาข้ามไม่ได้ เพราะงั้นเราข้ามได้นี่โหเรียกว่า มีบารมีมากเลยมีปัญญามาก เอาสูตรของคุณทรายก่อนนะ ก็อาตมาว่าไม่มีเสียว่าไม่ไม่เสียหายนะถ้าคุณทรายได้ยิน เอาไอ้ที่เธออัดอะส่งเข้ามาใน อันนี้ตามเดิมเธอไปลบออก จะได้เห็นหน้าเห็นตาคนมีบารมีมีปัญญารู้อะ ว่าเป็นยังไงนะ สรุป ข้อหนึ่ง พระสอนให้ปล่อยวาง มีอิกนอบางอย่างอิกนอก็คือเพิกเฉยเมินเฉยความไม่รู้จริงความโง่เขลานะ พระก็สอนว่าอย่าคิดแบบนี้นะไม่ดี นะข้อสองมีความรู้สึกอะไรมา ก็สอนให้เป็นคนดีให้ถือศีลห้าจะได้ไม่เดือดร้อน ข้อสามไปดูดวงมาเพราะอะไรแฟนจึงนอกใจ ข้อสี่ มีแฟนนอกใจพระ ก็แก้ให้ไม่ได้ ศาสตร์ตะวันตกแก้ทุกข์ได้ดีมากกว่า ข้อห้า ศาสนาเนี่ยวนเวียนอยู่กับยันพิธีกรรม นะต่างๆศาสนานี้ไอ้ข้อหก ศาสนาเนี่ยวนเวียนในการสวดมนต์ แล้วก็อ้อนวอนร้องขออะไรบางอย่างซึ่งเป็นการคาดหวังลมๆแล้งๆไม่ make sense เลย make sense ก็คือไม่สมเหตุสมผลข้อเจ็ด ให้ศาสนาเนี้ยช่วยทบทวน ข้อแปด สอนให้ออกจากวัฏฏะ นะ ข้อเก้าทำไมยิ่งสอนเด็กรุ่นใหม่จึงอยากจะออกจากศาสนานี้ อาตมาก็ตอบไปแล้วถึงข้อแปดสอนให้ออกจากวัฏฏะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ออกจากวัฏฏะนี่เป็นจุดจบของศาสนาพุทธเลยนะ นะ ก็เลย ให้ความสำคัญหน่อย นะก่อนอื่นนะมันก็จะทบทวน ให้ให้เราได้รู้ชัดเลยว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ใหม่ๆอ่ะพระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้านะ ข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหน้าสองร้อยยี่สิบเก้าพรหมสังยุตอาตมาจะอ่านให้ฟังก็ได้ สมัยหนึ่งพระพระผู้มีภาคตรัสรู้ประทับอยู่ที่โคนต้นไม้ ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาตำบลอุรุเวลาครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงหลีกเร้นอยู่ที่สงัดเกิดลำพึงอย่างนี้ว่า โอ้ธรรมเราเนี่ยที่เราบรรลุได้เนี่ยนะมันลึกซึ้งนะ คัมภีรานะทุทัสสาเห็นตามก็ได้ยาก ทุรานุโพธารู้ตามก็ได้ยาก สันตา สงบปณิตาปณีตอัตกาวจลาคาดคะเนด้นเดาไม่ได้ทางตรรกะเลย นิปุนามาละเอียดลึกซึ้งแปดบัณฑิตเวทนียาจะรู้ได้ก็เฉพาะบัณฑิต คือที่ผู้ลดความติดยึดผูกพันได้ระดับหนึ่งนะ <coughs> บัณฑิตสำหรับประชาชนยังรื่นรม ยังยินดีเพลิดเพลิน พอใจ เห็นว่ามันน่ารักน่าใคร่ชวนให้รักชักใคร่พาใจขึ้นมาไหลหลง มันก็มีอยู่สามอันหลักๆนิวรณ์ห้า มีกาม มา พยาบาท ถีนมิทะ อุทธัจจะกุกุจจะ วิจิกิจฉา พระพุทธเจ้าตรัสไว้เลยนะนิวรณ์ห้านี่มีกามเหมือนกู้หนี้ ต้นก็ต้องใช้ดอกก็ต้องใช้ ไม่ได้เขาทวงถามต้องถามก็ถูกฟ้องมีกาม พยาบาทเนี่ยเหมือนเป็นคนไข้หนักเป็นโรค ถีนมิทะนี่มันเหมือนคนติดคุก คือทำอะไรแล้วมันทำให้เต็มร้อยไงมันติดคุกอยู่อ่ะมันจะไป ทำงานทำอะไรมันทำไม่ได้เพราะมันอยู่ในห้องขังอะถีนมิทะ ไอ้ง่วงเหงาหานอนมันแน่นอน เธอทำอะไรมันเหมือนมันอยู่ในคุกเธอทำอะไรได้อะทำไม่ได้หรอกมันต้องออกจากคุกก่อน เนี่ยเป็นถีนมิทะคือทำแล้วมันไม่เต็มร้อยอ่ะ สี่อุทธัจจะอุทธัจจะนี่ฟุ้งซ่านกุกุจจะเนี่ยมันรำคาญเหมือนเป็นทาส คิดสิคิดสิคิดไปเรื่อยอ่ะ ลองดูสิ เธออยู่เฉยๆเดี๋ยวเธอคิดนู่นคิดนี่ไม่หยุดหรอก เอาไปดูในมือถือมันมีตามไปตามไป ไม่หยุดหรอกวันๆเสียเวลาเนี่ยเขาเรียกสังคมก้มหน้า เหมือนเป็นทาส เดี๋ยวนี้เป็นทาส มือถือ <laughs> มันหลากหลายมี เอ ไอ ด้วยนะ เอ ไอ เขาจะเปลี่ยนอะไรต่ออะไรเยอะแยะหมดเลยอ่ะ เรื่องน่ารู้เยอะแยะ ไหนจะสงครามไหนจะ ว้ามากมาย แต่ไม่ดูตัวเองไง ต้องเอาตัวเองให้พ้นทุกข์ก่อน แล้วค่อยไปศึกษามันก็ไม่สายเกินไป แต่ถ้าเผื่อเธอไปศึกษามากๆก่อน ศึกษาทั้งโลกมันไม่มีวันจบหรอกแต่ชีวิตเธอจะจบซะก่อน เอาชีวิตเธอให้จบก่อน อย่างน้อยอนาคาก่อน พระยาโสดาบันก็ยังดีอ่ะ ได้ปิดประตูอบายก่อนแล้วค่อยไปศึกษาก็ยังไม่สาย แต่ถ้าเผื่อเธอไปศึกษาทั้งโลกเยอะแยะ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 นะชีวิตเธอแก่แล้วตายแล้วยิ่งอายุมากยิ่งศึกษายากนะ เหมือนเป็นทาสอุทธัจจะกุกุจจะเนี่ย ฟุ้งซ่านรำคาญ วิจิกิจฉาก็เหมือนทางไกลกันดาร สงสัยไปสงสัยไปเรื่อย อยากจะรู้ไปเรื่อยสงสัยไอ้นู่นเป็นไงไอ้นี่เป็นไงไอ้นู่นโอ้โหมัน มันไม่จบไม่สิ้นหรอกเธอคิดดูสิ สงสัยว่าเรามีกามพยาบาท ถีนมิทะอุทธัจจะกุจจะวิจิกิจฉาไหมนี่ตรงนี้ มันเข้าหาตัวเองนี่ข้อหนึ่ง ไอ้กามนี่ก็มีกามคุณห้าเพราะติดในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัส อุปทานขันธ์ห้าข้อสองอุปทานขันธ์ห้า รูปเหมือนกลุ่มฟองน้ำรูปก็ต้องมีสองอย่าง รูปนอกดินน้ำลมไฟรูปภายในคือจิตเจตสิกของเรา อ่า รูปมีสองรูปรูปกับหาพุทธรูปกับอุปาทายรูปอุปทานในรูปในใจเราจิตเจตสิกของเรานี่แหละ รูปเธอรู้ไหมถ้าเธอรู้ดับมันได้เธอก็นิพพานหลุด เวทนาเหมือนฟองน้ำ เวทนาเหมือนฟองน้ำชิดเข้าไปหน่อยแต่รูปมันองค์รวมไงเหมือนกลุ่มฟองน้ำที่น้ำไหลมาไหลมามันจะหมุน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 ก็จะมีฟองเยอะแยะเยอะแยะ นั่นแหละแต่ไม่มีอะไรในที่สุดมันก็จะ สลายไป ส่วนเวทนานี้ มันเอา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 อันเดียวเหมือนฟองน้ำ แปะแตก เนี่ยไอ้ฟองน้ำเนี่ยปฏิบัติที่ไหนปฏิบัติที่เวทนานี่แหละ แต่เราต้องรู้ รู้รูปก่อนไง เวทนาเนี่ยคือจิตไปสู่อารมณ์ ชอบหรือไม่ชอบมันเป็นต้นเหตุถึงทุกข์แหละ ไอ้ชอบไม่ชอบเกิดไหนเกิดจากตัณหาเห็นไหม และสัญญาสัญญาเหมือนพยับแดด สัญญาที่เธอไปติดไปยึดมันมันก็หายไป ก็จะมาเจอหลายคนนะโอ้ยมีกามมากเลยนะ เฮ้ยพอมาปฏิบัติเออหายได้อะ มีโทสะไอ้กามโทสะมันเป็นพี่น้องสองสีอยู่ด้วยกัน เออจางลงโอ้มหัศจรรย์มากเลย นะ สัญญา สัญญาเนี่ยเหมือนพยับแดดแต่สัญญาที่จะหลุดพ้นไม่ใช่พยับแดดนะ สัญญาที่เราหลุดพ้นเนี่ยเป็นสัญญาของความเที่ยง แต่สัญญาเธอไปติดไปยึดไปผูกพันน่ะ ติดคือติดที่เราชอบ ไปยึดยึดทิฏฐิ ไปผูกพันก็พัวพันมัน นะ สัญญาสังขาร สังขารคือมันแกนกล้วยเธอสังขารไปเถอะมันไม่มีอะไรแกนกล้วยเดี๋ยวก็หักไปแล้ว สังขารไปเรื่อยกายวจีมโนคิดไปเรื่อยไปถูคิดไปมันเหมือนพุทธเจ้าบอกเหมือนแกนกล้วย นะแล้ววิญญาณวิญญาณคือธาตุรู้เธอต้องรู้ทั้งรูปทั้งนาม นะ เนี่ยอีกอันหนึ่งก็ข้อที่สามคืออายตนะหก นิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้าอายตนะหก ก็คือทวารนอกทวารในไปกระทบกัน เกิดวิญญาณรู้ วิญญาณหก เกิดผัสสะหก เกิดเวทนาหกเกิดตัณหาหกจากตาหูจมูกตาไปกระทบรูปเกิดชอบนี่แหละ เนี่ย แล้วก็ถึงค่อยมา โพชฌงค์เจ็ดแล้ว โพชฌงค์เจ็ดไปไปผ่านเดินตามมรรคแปด แล้วก็ ทำในธรรม พระเจ้าให้ มีตนเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยมีธรรมเป็นที่พึ่งอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลยคือให้พึ่งตนพึ่งธรรม เรามีธรรมอยู่ตลอดเวลาเรามีพระเจ้าอยู่ตัวเราอยู่ตลอดเวลา เราเข้าเฝ้าตลอดเวลา เธอฟังนี่เท่ากับเธอเข้าเฝ้าธรรมะของพระองค์แล้วนะ เนี่ยมันถึงยากไง อ่ะทีนี้ดูนะธรรมะพระเจ้าเป็นอย่างนี้ท่านก็เลยว่าโอ้ยังอะยังลื่นลมยินดีเพลิดเพลินอะไรอาวรณ์อยู่ในเนี่ย นิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้าในอายตนะหกนี่แหละ เนี่ยนะ ฐานะเนี่ยเป็นสิ่งที่โอ้โห ไม่มีทางจะรู้ได้เลย เพราะอะไรเพราะเริ่มต้นอิทัปปัจจยตาเริ่มต้นอวิชชา อวิชชาแปดมาอีกแล้วเพราะอวิชชาจะเกิดสังขารว่าไป นะ ไม่ทวนแล้วอวิชชาแปด เนี่ย นะ มันเป็นเรื่องต้องสงบสังขารทั้งปวงเธอไม่ต้องไปคิดปรุงแต่งมากไม่ต้องสังขารสังขารให้เธอพ้นทุกข์ดับ นะ สงัดจากอุปธิสงัดจากสิ่งที่เธอไปติดไปยึดไปผูกพันน่ะ นะ แล้วจนสิ้นตัณหาวิราคะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดนิพพิทาวิราคะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดนิโรธดับนิพพาน มันจึงไม่ง่ายไง นะ เกิดปริสวิตกอีก นะมหาปริวิตกเล่มยี่สิบสามข้อสามสิบหน้าสองเจ็ดแปด ธรรมเนี่ยพระอนุรุทธะ ธรรมเนี่ยเป็นผู้ธรรมของพระองค์เนี่ยเป็นต้องมักน้อยนะ สันโดษใจพอมักน้อยคือ เอาน้อยๆทำมากๆแล้วก็ช่วยเหลือกันไปสันโดษคือใจพอใจแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็พอมันก็จบใช่ไหม มันก็ไม่มีเรื่องแต่แค่นี้ก็ไม่พอแค่นี้ก็ไม่พอก็โอ้โหแสวงหาดิ้นรนเบียดเบียนเขา นะข้อสาม ต้องสงัด อยู่ที่สงัดสงัดกาย วิเวกจิตวิเวกอุปธิวิเวกไม่ใช่สถานที่สงัดนะ แต่สถานที่สงัดก็มีส่วนช่วย เพราะเสียงนะเป็นอุปสรรคกับฌานหนึ่งเป็นศัตรูกับฌานหนึ่งนะ สี่ต้องปรารภความเพียรเสมอต่อเนื่องตลอดไปนะข้อห้าสติตั้งมั่น ไม่ใช่ธรรมของผู้หลงลืมข้อหกใจตั้งมั่นมีใจไม่ตั้งมั่นไม่ใช่ข้อเจ็ด ธรรมะมันต้องศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญาไม่มีปัญญานับถือไม่ได้ ไม่สามารถรู้ได้ก็รู้แต่ไอตอนจบเอาเอาภาษาที่ที่ท่านพระอรหันต์ พูดพูดแล้วก็มาพูดกัน ก็เป็นเพียงอัตวาทุปาทาน คำพูดของเธอที่เธอพูดไปถ้าเธอไม่มีไม่เป็นในตัวเธอเองไอ้นั่นละอัตวาทุปาทานเป็นวัฏเธออุปทานในวาทะ ของเธอ ก็ไม่พ้นอัตตาไม่พ้นทุกข์ แต่ถ้าเบื่อเธอทำได้เธอพูดนี้อันนี้ไม่ใช่อัตวาทุปาทาน เพราะเป็นรู้ความจริงตามความเป็นจริงในตัวเรา ซึ่งทุกอย่างไม่มีตัวตนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยอัตวาทุปาทานคนจะพูดอย่างนี้ต้องอรหันต์ เอาไว้จุดจบที่พระอรหันต์พูดมาโอ้มันดี นะโอเคเอาผ่าน พระพุทธเจ้าให้เพิ่มอีกข้อหนึ่งเธอจะต้องยินดีในนิปปปัญจธรรมนะยินดีในการไม่มีตัณหาไม่มีมานะไม่ยึดถือทิฏฐิไม่มีตัวตนที่จะ ฉันเก่งฉันยอดฉันถูก ไม่ยึดทิฏฐิ นะ ต้อง ต้องยินดีที่จะไม่มี นะ ทีนี้ก็ เอามาพูดต่อว่า เล่มที่สามสิบข้อหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ถ้าเธอปฏิบัติได้เนี่ยจะไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้นัตถิอุปมาพระหลุดพ้นได้ นะ สองไม่มีอะไรมาหักล้างได้อสังหิลัง สามไม่กำเริบอสังกุปปัง สี่เที่ยง นิจจัง เนี่ยที่เขาบอกที่ทุกอย่างไม่เที่ยงหรอกไม่จริงมันมีเที่ยง นิจจังอะเที่ยง ถ้าเธอปฏิบัติเธอจะเข้าหาความเที่ยง ห้ายั่งยืนทุวังยั่งยืนด้วย หกเป็นอมตะตลอดกาลสัสตังเห็นไหม เจ็ดไม่แปรปรวนเป็นธรรมดาอวิปริมานามธรรมัง นะ เพราะงั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสรู้โหการขั้นตอนของท่านนะต้องเข้าโลกุตระ นะ เป็น จะหลุดพ้นเนี่ยมีตั้งสี่สิบหกขั้นตอน ขอผ่านไปคือพูดไปแล้วแหละ ท่านก็เลย ตรัสในหลักกาลามสูตรสิบไงไม่ให้เธอเชื่อ นะ ไม่ให้เชื่อหนึ่งได้ยินมาสองเล่าลือกันมาต่อต่อกันมาสามได้ข่าวอะไรมาหกอ้างตำรา เดาเอาเองคาดคะเน นึกคิดตามอาการชอบใจความคิดตรงกับเราผู้พูดน่านับถือเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นพระ ไม่ให้เชื่อแต่ให้เธอลองปฏิบัติดู ปฏิบัติแล้วได้ผลแล้วเธอถึงจะเชื่อ ลองปฏิบัติดูนะ เหลือกี่นาที จากคราวที่แล้วเราพูดถึงโทษของกามนะและขยายถึงนิวรณ์ห้าในกามโทษของกามกามทั้งหลายพระพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์จะตรัสรู้เรื่องกามว่าเป็นโทษ นะ กามนั้น เป็นโทษมีอันมากน่าติเตียนแท้ มีกลิ่นเหม็น เป็นเสี้ยนหนาม เราเองเราเคยซ่องเสพอยู่ไม่ได้รับความสุขที่แท้จริงเลย แต่ถ้าเราปฏิบัติจนเกิดได้ฌานจะเป็นความสุขที่แท้จริงทุกๆอิริยาบถที่เรายืนเดินนั่งนอนเราจะมีความสุขตลอด นะอยากได้มีความสุขก็ต้องมีฌานก็เผาไอ้สิ่งที่เธอติดยึดผูกพันไป <coughs> กามทั้งหลายมีรสอร่อยน้อย ทุกอื่นยิ่งกว่ากามไม่มี เราเกิดมาในเพราะกาม ชนเหล่าใดซ่องเสพกามทั้งหลายอยู่ชนเหล่านั้นย่อมเข้าถึงนรกอบายทุคติวินิบาตนรก เหมือนดาบที่ลับคมดีแล้วเชือด เหมือนกระบี่ที่ขัดแล้ว ขัดแล้วดีแทง เหมือนหอกที่พุ่งไปปักที่อก กามทั้งหลายเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้นอีก เหมือนถ่านเพลิง ที่ลุก ท่วมหัวบุรุษนั่นแหละนะ ลุกโพลงแล้ว เขาเผาร้อนอยู่ตลอดทั้งวัน ร้อนแรงยิ่งนัก และให้เธอตกลงไป เขาย่อมประสบทุกเวทนาแสนสาหัสแต่กามนั่นน่ะมันทุกข์มากกว่านั้น เหมือนยากามเหมือนยาพิษที่ร้ายแรงน้ำมันที่เดือดพล่านทองแดงที่กำลังละลายคว้างแต่กามทั้งหลาย นะเป็นทุกข์ยิ่งกว่านั้น นะ จากชาดกเรื่องนี้ให้เห็นว่ากามทั้งหลายมีทุกข์มากเพียงไรฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายรู้ชัดเช่นนี้ จึงไม่ติดอยู่ในกามทั้งหลาย แม้จะเป็นทิพย์ <coughs> ทิพย์นี่คือสุขทางใจนะแม้จะเป็นกาม สุขทางใจ นะ ไอ้ไอ้สุขทางใจเนี่ย แวะไปนิดนึง พระไปนั่งพอฉันเสร็จก็ไปนั่งอยู่ที่สระบัว เทวดาคนรู้ก็บอกเอ้าท่านทำไมขโมยกลิ่นบัว เอ้าโยมทำไมไม่ไปว่าคนที่เขาเอาบัวเบอร์ทำไมนั่งเฉยๆนั่นแหละท่านเป็นพระแล้วปฏิบัติธรรมพุทธเจ้าเราอยู่เฉยๆทำไมมีอะไรก็ไปทำใครควรได้ทำไป จะมานั่ง เสวยสุขไงได้ไง <laughs> พระโอ้โยมนี่แหมดีจังเลยคราวหลังเห็นมาไม่ ผิดพลาดว่าก็แนะนำ ให้อย่างเงี้ยดีนะเอ้า ผมไม่ได้เป็นลูกจ้างท่าน แล้วจะไปแนะนำท่านได้ยังไงท่านนะต้องดูแลคิดเอาเอง คิดเอาเองคิดเอาเองเป็นเปล่า <laughs> นี่มาพูดไปเล่นไปนะเนี่ย เมื่อเป็นทิพย์ ยินดีจะอยู่เฉยๆสบายสบายไม่ต้องต้องใคร่ครวญในธรรมพิจารณาปฏิจจสมุปบาทธรรมอาศัยการเกิดขึ้นเพราะอวิชชาจึงเกิดสังขารจึงเกิดวิญญาณวิญญาณเกิดนามรูปนามรูปเนี่ยต้องพิจารณาไป นะนิวรณ์ห้าอุปทานขันธ์ห้าอายตนะหกพิจารณาไป ว่าเรามีไหม เราหลุดพ้นไหมนะ กามคุณที่พึงรับในสวรรค์นะในสวรรค์ก็บอกมีสวรรค์เท็จกับสวรรค์แท้ สวรรค์เท็จ คือ สวรรค์แท้ก็ <laughs> เอาไว้คราวหน้าอนุโมทนาสาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านมีปัญหาก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ ยูทูบ ช่องมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ เพื่อนๆจะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านมีปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม แสงสว่างก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่านรวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ